คุณเคยรู้สึกไหม ว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองคุณอยู่แม้จะอยู่คนเดียวในบ้าน คืนนี้ฝนตกหนักแต่เงาที่หน้าต่างกลับไม่เหมือนเดิม คุณจะทำยังไงถ้า มีมือเย็นจับคุณไว้แต่ก็มีอีกแรงดึงจากความมืดที่คุณไม่เข้าใจ สัญลักษณ์การชนกันถ้าคุณอยากรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไง หรืออยากฟังเรื่องสยองและลึกลับแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และคอมเมนต์ไอเดียของคุณด้านล่างเลย คืนฝนตกฟ้าครึ้มมืดเมฆดำกลืนท้องฟ้าเสียงฟ้าร้องดังสนั่น สายฝนไหลลงมาตามหลังคามาตามใบไม้เสียงน้ำกระทบพื้นสร้างจังหวะหัวใจเต้นแรง ในบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ริมคลองแสงไฟอ่อนสลัวจากหลอดเก่า เงาของต้นไม้ส่องกระทบหน้าต่างทำให้เหมือนมีสิ่งหนึ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างใน หญิงสาวนั่งมองฝนผ่านหน้าต่างมือกำผ้าห่มแน่น เสียงฝนเหมือนกระซิบความลับบางอย่างที่เธอไม่เข้าใจ แต่เธอก็รู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวมีบางสิ่งบางอย่างกำลังมองเธออยู่ ทุกครั้งที่เธอกระพริบตาเงาในหน้าต่างก็เหมือนจะใกล้เข้ามา เสียงฝนหนักขึ้นเสียงฟ้าร้องทำให้หัวใจเต้นรัว เธอเห็นเงาเคลื่อนไหวเป็นรูปคนยืนอยู่ด้านนอก แต่พอเธอลุกไปดูข้างนอกไม่มีใครมีเพียงสายฝนและแสงไฟที่สะท้อนบนพื้นน้ำ แต่ความรู้สึกว่ามีใครอยู่ใกล้ๆไม่เคยจางหาย ฝนยังตกหนักเงาในหน้าต่างค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ เธอเริ่มเห็นรายละเอียดของใบหน้าใบหน้าที่คุ้นเคยแต่กลับไม่ใช่ใครที่เธอรู้จัก และแล้วเงานั้นยกมือขึ้นแตะกระจกเหมือนจะสื่อสารบางอย่าง หัวใจเธอเต้นแรงมือสั่นหายใจแทบขาดแต่เธอก็ไม่สามารถละสายตาไปจากเงานั้นได้ เสียงฟ้าร้องทำให้แสงวูบวาบ และในแสงนั้นเงานั้นก็หายไปเหลือเพียงความมืดและสายฝน แต่ความรู้สึกว่ามีบางสิ่งอยู่ข้างๆไม่เคยจางหาย เธอนั่งนิ่งมองฝนที่ตกต่อไปความเงียบที่ตามมาทำให้ใจเริ่มสั่น และเธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านหลังนี้ เสียงนั้นมาจากชั้นบนเธอสะดุ้งแต่ไม่กล้าเรียกใคร หัวใจเต้นรัวร่างกายเหมือนแข็งทื่อแต่ความอยากรู้กลับดึงเธอไปข้างหน้า ฝนยังคงกระหน่ำลงมาเสียงน้ำกระแทกหลังคาทำให้เธอแทบแยกไม่ออกว่าเสียงไหนจริงหรือจินตนาการ เธอค่อยๆเดินขึ้นบันไดไม้เก่าแต่ละขั้นส่งเสียงเอียดอาด เมื่อมาถึงห้องด้านบนประตูปิดสนิทแต่กลับมีเงาสะท้อนบนกระจกประตู เธอยกมือไปรับรู้ถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาจากด้านใน และทันใดนั้นเงาในกระจกก็ปรากฏอีกครั้งใบหน้าที่เธอเห็นก่อนหน้านี้ใกล้เข้ามาเรื่อยๆสายฝนกระหน่ำหนักขึ้นความมืดในห้องเหมือนกลืนทุกสิ่ง เธอพยายามหายใจแต่รู้สึกว่ามีบางสิ่งจับมือเธอไว้เบาๆมันไม่ใช่มือของคนจริงๆแต่เหมือนมือจากความทรงจำเก่าๆที่เธอไม่อยากจำแล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นชื่อของเธอถูกเรียกซ้ำๆอย่างช้าๆแต่หนักแน่น เธอถอยหลังมือไปจับลูกบิดประตูที่เย็นเฉียบ แต่ก่อนที่เธอจะเปิดแสงฟ้าสว่างวาบเงานั้นก็ขยับเข้ามาใกล้มาก และในความมืดนั้นเธอเห็นบางสิ่งที่เธอไม่เคยคิดว่าจะกลับมาอยู่ตรงหน้าอีกครั้ง พาแล้ว มันคือใบหน้าของคนที่เธอเคยรักมากที่สุดใบหน้าที่เธอฝังลึกไว้ในความทรงจำ ดวงตาของเขามองมาที่เธออย่างเงียบงันแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลับที่ไม่เคยเปิดเผย สายฝนกระแทกกระจกหน้าต่างแรงขึ้นทุกทีเสียงดังจนเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว เธอยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเข้าหาแต่หัวใจกลับเรียกร้องให้เข้าไปใกล้ มือเย็นๆของเขายื่นออกมาจากเงามืดแตะเพียงปลายนิ้วของเธอ ความรู้สึกเจ็บปวดและโหยหาผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงฟ้าร้องดังเป็นจังหวะเหมือนจังหวะหัวใจของเธอเอง และแล้วเขาก็พูดคำหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักไปชั่วขณะ คำพูดนั้นไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยน้ำเสียงของความเสียใจและความโหยหา ฝนยังคงตกไม่หยุดความมืดและแสงวูบวาบจากฟ้าผ่าทำให้เธอเห็นภาพความทรงจำเก่าซ้อนอยู่กับปัจจุบัน เธออยากจะถามว่าทำไมถึงกลับมาทำไมถึงยังอยู่ตรงนี้ แต่คำพูดติดอยู่ในลำคอน้ำตาไหลรินเหมือนสายฝนที่ไม่หยุดไหล และในช่วงวินาทีนั้นเงาอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ข้างหลังเขา เงาที่ไม่ใช่คนแต่เหมือนบางสิ่งที่ตามเขามาและกำลังมองเธออยู่ เธอถอยหลังหนึ่งก้าวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก เงานั้นขยับใกล้เข้ามาอย่างช้าๆแต่มั่นคงราวกับมันรู้ทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้นจนแทบกลบเสียงหัวใจที่เต้นโครมคราม เธอหันไปมองเขาอีกครั้งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าและความกลัวที่เธอไม่เคยเห็น มือเขายกขึ้นอีกครั้งราวกับจะปกป้องเธอจากสิ่งที่กำลังเข้ามา แต่ก่อนที่เธอจะทันได้เข้าใจเงานั้นยิ้มบางๆอย่างเยือกเย็น เหมือนมันรู้ทุกความลับที่เธอซ่อนเอาไว้ และแล้วเสียงฝีเท้าที่ไม่มีต้นตอดังขึ้นรอบตัวเธอหมุนตัวเพื่อหนีแต่บ้านไม้เก่าก็เหมือนจะปิดทุกทางออก เขายื่นมือมาหาเธออีกครั้งดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเร่งด่วน เธอควรจะวิ่งไปหาเขาหรือหนีจากเงาที่ค่อยๆล้อมรอบ แต่ก่อนที่เธอจะตัดสินใจอะไรเสียงฟ้าร้องดังสนั่นแสงฟ้าแวบเดียวทำให้ทุกสิ่งหยุดนิ่ง และในความมืดนั้นเธอเห็นสายตาของเงาอีกเงาหนึ่งมองมาที่เธออย่างไม่กระพริบตา สายตานั้นเย็นเยือกราวกับมันมองทะลุเข้าไปในหัวใจของเธอ เธอยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเสียงฝนเหมือนดังเข้ามาอยู่ในหัวใจเอง เขายังคงยื่นมือมาหาเธอราวกับขอให้เธอก้าวเข้าไปใกล้ แต่สายตาของเงาที่สองนั้นไม่ยอมละไปจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดน้ำไหลลงตามรางน้ำสร้างเสียงซ้ำ หาหะ เธอรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างดึงเธอไปทางเงาและความลับที่ซ่อนอยู่ในความมืด หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัยที่ไม่เคยมีคำตอบ มือเขาจับมือเธอแน่นขึ้นแต่แรงดึงจากเงานั้นกลับรุนแรงไม่แพ้กัน สายฝนกระแทกหน้าต่างราวกับจะประกาศทุกสิ่งให้รู้ เธอพยายามถามเสียงเบาๆแต่คำพูดติดอยู่ในลำคอ และทันใดนั้นแสงฟ้าสว่างวาบอีกครั้งเธอเห็นภาพบางอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เงาสองเงากำลังเคลื่อนเข้ามาใกล้เธอพร้อมกัน เธอรู้สึกถึงลมหนาวพัดเข้ามาแรงขึ้นมือของเขากำมือเธอแน่นราวกับจะปกป้อง เงาสองเงาเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ถึงความมืดที่พวกมันปล่อยออกมา เสียงฝนและฟ้าร้องรวมกันจนกลายเป็นจังหวะเดียวกับหัวใจที่เต้นรัวของเธอ เธออยากก้าวถอยหลังแต่ร่างกายเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและความเจ็บปวดแต่ก็มีความมุ่งมั่นบางอย่าง เขากระซิบชื่อเธอเบาๆราวกับเรียกให้เธอกลับมา แต่เธอก็เห็นสายตาของเงาที่สองสายตาที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเย็นเยียบและเต็มไปด้วยความลับที่รอถูกเปิดเผย ฝนยังคงกระหน่ำลงไม่หยุดสายฟ้าสว่างขึ้นและดับลงอย่างรวดเร็ว ในช่วงเวลานั้นเธอเห็นภาพความทรงจำเก่าๆของตัวเองซ้อนทับกับปัจจุบัน เสียงกระซิบและแรงดึงจากเงาทำให้หัวใจเธอแทบแตกสลาย และแล้วมือของเงาที่สองก็ยื่นออกมาราวกับจะดึงเธอเข้าไปในความมืดที่ไม่รู้จบ เธอรู้สึกถึงความเย็นจับมือเหมือนน้ำแข็งไหลเข้ามาทั่วร่าง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิดแต่เธอก็ไม่สามารถละมือจากเขาได้ สายตาของเงาที่สองเต็มไปด้วยความลึกลับและความโหยหาราวกับมันรู้ทุกความลับในใจเธอ ฝนตกหนักจนแทบมองไม่เห็นอะไรรอบตัวเงาและความมืดคล้ายกลืนทุกสิ่งเข้าไป เขายังคงยื่นมือมาหาเธอแน่นมือเธอสั่นแต่เธอก็ยังไม่ยอมปล่อย แรงดึงจากเงาที่สองรุนแรงขึ้นราวกับมันพยายามดึงเธอออกจากความเป็นจริง เสียงฟ้าร้องสนั่นราวกับประกาศความลับที่ซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ และในวินาทีนั้นเธอเห็นเงานั้นยิ้มเย็นชาที่สะท้อนอยู่บนกระจกหน้าต่างอย่างชัดเจน หัวใจเธอปวดร้าวแต่สายตายังคงจับอยู่กับเขาและเงานั้นพร้อมกัน ความรู้สึกสับสนระหว่างความรักและความกลัวทำให้เธอไม่รู้ว่าควรทำอะไร ฝนยังคงกระหน่ำลงไม่หยุดพายุเหมือนจะกลืนทุกสิ่งเข้าไปในความมืด และทันใดนั้นเสียงกระซิบแผ่วเบาแต่ชัดเจนดังขึ้นใกล้หูเธอ เธอไม่ควรอยู่ที่นี่ คำกระซิบทำให้ร่างเธอเย็นเยือกหัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วคราว เธอหันไปมองที่มาของเสียงแต่ไม่เห็นใครมีเพียงสายฝนและความมืดล้อมรอบ เขายังคงยืนนิ่งมือยังจับมือเธอแน่นดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่เงาที่สองกลับก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆราวกับเวลาถูกดึงช้าลง ฝนตกหนักจนแทบกลบเสียงทุกอย่างแต่ความรู้สึกบางอย่างในอากาศกลับชัดเจน แรงดึงจากเงาที่สองเข้มขึ้นราวกับมันต้องการบางสิ่งจากเธอ หัวใจของเธอสั่นระริกความกลัวผสมกับความอยากรู้อยากอยากเห็นจนแทบขาดใจ เขากระซิบบอกชื่อเธออีกครั้งแต่อีกฝั่งเงาที่สองก็ยิ้มเย็นชาราวกับท้าทาย สายฟ้าสว่างวาบเผยให้เห็นรายละเอียดของเงาที่สองใบหน้าไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความลึกลับ เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งกำลังตัดสินใจครั้งเดียวความรักและความลับชนกันจนแทบระเบิด และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นมือของเงาที่สองก็ใกล้เข้ามาจับปลายนิ้วของเธอเบาๆราวกับจะดึงเธอเข้าไปในความมืดที่ไม่มีวันกลับ ปลายนิ้วของเธอสั่นไหวเมื่อสัมผัสความเย็นของมือเงานั้น แรงดึงเบาๆแต่ชัดเจนราวกับมันพยายามสื่อสารโดยไม่ต้องพูดคำใด ฝนยังคงกระหน่ำลงมาฟ้าผ่าทำให้บ้านไม้สั่นสะเทือน เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากสองทางมือเขาที่อบอุ่นและมือเงาที่เย็นเยือก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ก็มีความหวังแฝงอยู่ ใบหน้าของเงาที่สองยังคงนิ่งเยือกเย็นราวกับรอคอยการตัดสินใจของเธอ หัวใจเธอเต้นแรงเกินกว่าจะคิดอะไรอย่างชัดเจน และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นเธอได้ยินเสียงกระซิบซ้ำๆในหัวใจเอง เลือกก่อนที่จะสายเกินไป ฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้นจนเหมือนจะประกาศความลับทั้งหมด เธอยืนตัวแข็งสองแรงดึงจากสองทางแขนทั้งสองข้างเกร็ง และทันใดนั้นแสงวูบวาบจากฟ้าสาดลงมาทำให้เธอเห็นชัดเจนว่ามีบางสิ่งซ่อนอยู่ด้านหลังเงาที่สอง บางสิ่งนั้นเป็นเงาเล็กๆคล้ายกับใบหน้าของเด็กหญิงที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาของมันว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดราวกับกำลังเรียกหาใครบางคน ฝนกระหน่ำลงมาแรงขึ้นเสียงฟ้าร้องดังสนั่นทุกมุมบ้าน เธอรู้สึกถึงแรงดึงจากทั้งสามฝ่ายมือเขายังคงจับมือเธอแน่นแต่แรงเยือกของเงาที่สองและเงาเล็กนั้นแทบจะดึงเธอเข้าไปในความมืด หัวใจเธอสับสนจนแทบจะแตกความกลัวและความรักปะปนกันจนแทบไม่เหลือความคิดใด สายฟ้าสว่างวาบทำให้เธอเห็นภาพความทรงจำเก่าๆของตัวเองปรากฏขึ้นรอบตัว เสียงกระซิบดังขึ้นราวกับเรียกชื่อเธอจากทุกทิศทาง และในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นว่าเงาที่สองเริ่มยิ้มอย่างเข้าใจบางอย่างและแรงดึงก็รุนแรงขึ้นอีกครั้งทำให้เธอต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปทางไหน เธอรู้สึกถึงแรงดึงที่รุนแรงขึ้นทุกวินาทีราวกับทั้งบ้านและสายฝนกำลังผลักดันเธอให้เลือก มือเขายังคงอบอุ่นและมั่นคงแต่สายตาของเงาที่สองและเงาเล็กนั้นเต็มไปด้วยความมืดและความคาดคั้น หัวใจเธอสั่นรุนแรงความกลัวผสมกับความอยากรู้อยากอยากเห็นจนแทบขาดใจ สายฟ้าสว่างวาบอีกครั้งทำให้เธอเห็นภาพความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ในเงามืดความรักความเสียใจและความลับที่เธอไม่เคยบอกใคร เสียงฝีเท้าที่ไม่มีต้นตอดังขึ้นรอบตัว เธอหมุนตัวไปมองแต่ไม่เจอใคร มือเขากับมือเธอแน่นขึ้นแต่แรงดึงจากเงาสองเงาก็เข้มขึ้นไม่แพ้กัน หัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบหยุดเธอรู้ว่าเพียงเสี้ยววินาทีนี้การตัดสินใจของเธอจะเปลี่ยนทุกสิ่ง และทันใดนั้นเงาที่สองยื่นมือออกมาเต็มแรงมือเย็นจับมือเธอไว้แน่นพร้อมแรงดึงที่ไม่อาจต้านทานได้ เธอถูกดึงเข้าไปในความมืดมือเขายังคงจับเธอไว้แน่นเหมือนจะดึงกลับ ฝนกระแทกหลังคาแรงขึ้นจนเหมือนทุกเสียงกลืนเข้ามาในหัวใจ เงาที่สองและเงาเล็กเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบจะสัมผัสได้ถึงความเย็นและความว่างเปล่า ร่างของเธอสั่นระริกหัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความหวังราวกับบอกเธอให้ไม่ปล่อยมือ แต่เงาที่สองยิ้มเย็นและแรงดึงก็รุนแรงขึ้นจนแทบไม่อาจต้าน สายฟ้าสว่างวาบเผยให้เห็นภาพบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเงามืด และในวินาทีนั้นเธอเห็นว่ามีรอยยิ้มอีกใบหนึ่งปรากฏขึ้นในความมืดรอยยิ้มที่ทำให้หัวใจเธอเย็นลงไปจนถึงกระดูก รอยยิ้มในความมืดนั้นไม่ใช่มนุษย์แต่เหมือนสิ่งที่เกิดจากความทรงจำและความลับที่ถูกฝังลึก เธอยืนตัวแข็งมือของเขายังคงอบอุ่นจับมือเธอแน่น ฝนตกหนักจนเสียงฟ้าร้องแทบกลบทุกสิ่งแต่เธอกลับได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นชัดเจน เงาที่สองและเงาเล็กเคลื่อนเข้ามาใกล้ราวกับกำลังล้อมทุกทางออก หัวใจเธอสับสนระหว่างความรักและความกลัวเสียงกระซิบจากความมืดยังดังต่อเนื่อง แรงดึงจากเงาที่สองเข้มขึ้นมือของเขาพยายามดึงเธอกลับแต่เธอก็รู้สึกถึงแรงบางอย่างที่กำลังดึงเธอออกไป สายฟ้าสว่างวาบอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าของเงาที่สองไม่ชัดเจนแต่เต็มไปด้วยความลึกลับและโหยหา และทันใดนั้นเธอสัมผัสได้ถึงความเย็นที่ลึกลงไปในหัวใจราวกับบางสิ่งกำลังเรียกเธอไปในความมืดที่ไม่มีวันหวนกลับ เธอยืนตัวแข็งรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่เข้ามาเหมือนน้ำแข็งลึกลงไปในหัวใจมือเขายังคงจับมือเธอไว้แน่นเหมือนพยายามยึดเธอไว้ไม่ให้ถูกดึงไป ฝนกระหน่ำลงไม่หยุดเสียงฟ้าร้องทำให้ทุกสิ่งรอบตัวสั่นสะเทือน เงาที่สองและเงาเล็กเคลื่อนเข้ามาใกล้จนแทบสัมผัสได้ถึงความมืดที่พวกมันปล่อยออกมา หัวใจเธอสับสนระหว่างความรักและความกลัวความเจ็บปวดและความอยากรู้อยากเห็น แรงดึงจากเงาที่สองรุนแรงขึ้นมือเขาพยายามดึงเธอกลับแต่เธอก็รู้สึกถึงแรงบางอย่างที่ลากเธอไป สายฟ้าสว่างวาบอีกครั้งทำให้เห็นเงาที่สองยิ้มเย็นอย่างเข้าใจบางอย่าง และในชั่วเสี้ยววินาทีนั้นเธอสัมผัสได้ถึงความจริงบางอย่างที่ถูกซ่อนอยู่ในความมืดมันรอเพียงให้เธอตัดสินใจ ฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงน้ำหยดจากหลังคา เงาที่สองและเงาเล็กค่อยๆละลายหายไปในความมืดเหลือเพียงความว่างและความสงบ มือเขายังคงจับมือเธอไว้แน่นความอบอุ่นกลับคืนมาในใจ เธอสูดหายใจลึกๆรู้สึกถึงความปลอดภัยแม้หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา สายฟ้าที่ว่าสว่างเมื่อครู่ดับลงแสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่าง เธอเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในกระจกใบหน้าที่เคยหวาดกลัวและสับสนกลับสงบนิ่ง เขายิ้มบางๆให้เธอราวกับบอกว่าทุกอย่างผ่านมาแล้ว สายฝนที่เคยหนักเริ่มกลายเป็นละอองบางเบาบ้านไม้เก่ากลับมานิ่งสงบเหมือนเดิม เธอปล่อยมือเขาออกเล็กน้อยแต่ยังคงอยู่ใกล้ ความมืดความลึกลับและความกลัวทั้งหมดถูกแทนที่ด้วยความสงบและความเข้าใจ แม้ความทรงจำและเงาที่ผ่านมาไม่เคยเลือนหายไปจากใจ แต่เธอรู้แล้วว่าบางครั้งการเผชิญหน้ากับความมืดและความกลัวคือหนทางเดียวที่จะคืนความสงบให้หัวใจ เธอหันไปมองเขาอีกครั้งฝนหยุดตกแล้วแสงจันทร์สาดส่องเต็มบ้าน ความเงียบที่เกิดขึ้นไม่ใช่ความว่างเปล่าแต่เป็นความสงบที่อบอุ่นใจ ในคืนฝนตกและเงาประหลาดบนหน้าต่างทุกสิ่งถูกปล่อยวางและหัวใจของเธอก็พร้อมก้าวต่อไป